การขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2565 นายยศินทร สุทธิกุล พัฒนาการอำเภอศรีนครินทร์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน จัดประชุมการขับเคลื่อนขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยนางจริยาจันดำ นายอำเภอศรีนครินทร์ เป็นประธานในที่ประชุม มอบนโยบายการดำเนินงานแก่ทีมพี่เลี้ยงจำนวน 4 ตำบล ประกอบด้วย ตำบลอ่างทอง ตำบลลำสิน ตำบลชุมพล และตำบลบ้านนา อำเภอศรีนครินทร์ ขอนำเสนอ กรณีตัวอย่างผลการวิเคราะห์ข้อมูลครัวเรือนยากจน ตามระบบ Tpmap ดังต่อไปนี้ บ้านขาม หมู่ที่ 7 ตำบลลำสิน อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง มีครัวเรือนทั้งหมดจำนวน 204 ครัวเรือน และมีครัวเรือนตกเกณฑ์ทั้ง 5 มิติตามระบบ Tpmap ปี 2565 จำนวน 29 ครัวเรือน ซ้อนบัวแสงอยู่บ้านเลขที่ 22 หมู่ที่ 7 ตำบลลำสิน อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง ตกเกณฑ์ในมิติด้านการศึกษาในระบบ Tpmap ซึ่งสมาชิกครัวเรือนคือ เด็กชายครวิทย์รุ่งเรือง เป็นผู้ป่วยออทิสติก ทำให้มีปัญหาด้านการศึกษา จากการที่ทีมพี่เลี้ยงได้สอบถามข้อมูลจากหัวหน้าครัวเรือนดังกล่าว พอสรุปได้ว่า ด้านทัศนคติ นางซ้อนบัวแสงมีความพร้อมที่จะพัฒนาตนเอง หากได้รับโอกาสและการสนับสนุน ด้านทักษะ นางซ้อนบัวแสงมีทักษะในการทำสวนยางพารา และสามารถปลูกพืชผักและเลี้ยงสัตว์ได้ ด้านทรัพยากร นางซ้อนบัวแสง มีที่ดินเป็นของตนเอง สามารถใช้เป็นพื้นที่ปลูกพืชผัก เลี้ยงสัตว์ได้ ต่างออก เพื่อการพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตของครัวเรือน นางซ้อนบัวแสง ทีมพี่เลี้ยง เสนอแนะให้หน่วยงานที่รับไม้ต่อสนับสนุนเงินทุนตั้งต้นในการประกอบอาชีพเสริม ดังกล่าว